มีเหตุการณ์หนึ่งนะครับเกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่ หมู่บ้านเอื้ออาทรลาดกระบัง2นะครับอันนี้เป็นเหตุการณ์ลอบวางระเบิดรถยนต์นะครับที่ลานจอดรถบริเวณอาคาร
ครับ
19 นะครับจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะมีรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์สปอร์ตไรเดอร์สีแดงเลือดหมู อยู่ในสภาพที่พังยับเยินแทบทั้งคันนะครับโดยเฉพาะฝั่งขวาเนี่ยเสียหายทั้งแถบ จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ ก็ พบชิ้นส่วน ของสะเก็ดระเบิดนะครับแล้วก็ มีรถยนต์กระบะคันนี้ที่เสียหายหนักเลยนะแล้วก็รถที่จอดอยู่ข้างๆรถเก๋งคันนี้ก็พลอยได้รับความเสียหายไปด้วยนะครับ ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสคือนายวันชัยนุ่มดีนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9แต่ว่าไปเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ แฟนสาวของนายวันชัยคือนางสาวรัฐพรอิ่นคำอายุ 30 ปีเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ย ตัวเองและก็แฟนหนุ่มเนี่ยจะขับรถคันนี้ไปทำงานในช่วงเช้าแต่ว่า ตัวเองก็ไปเห็นถุงพลาสติก แล้วข้างในถุงเหมือนกับมีวัตถุอะไรใส่อยู่ในถุงนะครับวางอยู่ใต้ล้อหลังด้านขวาของรถ ก็เลยเรียกผู้ตายมาดูผู้ตายมาถึงปุ๊บก็หยิบถุงออกจากล้อรถปรากฏไม่กี่วินาทีฮะเกิดเสียงระเบิดดังตุ้มสนั่น
อืม
แล้วก็เห็นร่างผู้ตายเนี่ยนอนจมกองเลือดแล้วนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองคบหากับผู้ตายได้ประมาณ3 เดือน ก่อนหน้านี้ต่างคนต่างก็มีแฟนอยู่แล้วก็เลิกลากันไปแล้วนะครับ ก็คบหากันได้สักระยะหนึ่งปรากฏว่าแฟนเก่าผู้ตายเนี่ยส่ง SMS มาข่มขู่ว่าถ้าเกิดไม่เลิกกันให้ระวังตัวให้ดีนะฮะก่อนหน้านี้ 15 กุมภาพันธ์ ผู้ตายเคยถูกทำร้ายร่างกายระหว่างขับรถจักรยานยนต์ไปทำงานมีชายฉกรรจ์ขับรถยนต์วีออสสีดำลงมารุมทำร้ายก็ไปแจ้งความบันทึกลงประจำวันไว้ที่สน.จระเข้น้อยไว้แล้วไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
อืม
คือให้น้ำหนักไปที่เรื่องชู้สาวแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือปัญหาเรื่อง มีปัญหาเรื่องการจอดรถ ในอาคารนี้ลานจอดรถแห่งนี้
เออ
กับคนที่อยู่ในอาคารเดียวกัน
อือหือ
นะฮะแต่ทางตำรวจบอกว่าคงจะ แค่เรื่องปัญหาเรื่องจอดรถเนี่ยคงไม่ถึงขั้นขนาดเอาชีวิตกันแบบวางระเบิดอะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นปมปัญหาเรื่องชู้สาวเนี่ยให้น้ำหนักมากกว่า นะฮะ
อืม
นี่เป็นระเบิดชนิดขว้างแต่ว่ายังไม่ทราบประเภทว่าเป็นแบบไหนนะฮะ ซึ่งตัวผู้ตายเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัท King Power นะครับส่วนแฟนสาวเนี่ยสอนอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานี เนี่ย